3 แต้ม
Hello everyone, and a warm welcome.
สดจริง
We're at the King Power Stadium in the East Midlands for this one.
เฮ้ย
ประจำแม่งต่ำ
Derek Ray, and keeping me company.
ตัวใหญ่เลย
เราคุมพื้นที่ก่อนแล้วกันนะ ยังไม่ต้องเล่น
Lives up to its billing. We're in for a riveting occasion.
ตามตำแหน่ง
Your expectations?
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the
4-2-3-1เหรอ
players that are missing, but so often it's the
ทีนั้นก็ 4-2-3-1เหมือนกัน
that is key to winning any football game.
ไม่แน่ใจ
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Well, a bad pass it was.
เอาเลยโอ้ไม่ว่าง
โทษทีพี่
ยากป่ะยากก็ยากแน่
โทษทีพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่สวย
เอาเอ็กเยอะ
ตัดไปสวย
Carrick.
ๆสวย
สวย
And back now with
โอ้โหนิดเดียว
Lost possession.
สวย
ได้
สวย
เอ็กฝั่งนู้นโอเค
ลืม <laughs> ดูยิงคนเดียว
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
ดักช่องเลย
สวย
A meaty but fair
ดูดัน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 
ส
คิวตั้งใจดีสไลด์พี่หนุ่มนะไม่ได้สไลด์ฝั่งโน้น
ทางเรามากเลย
สวย
The pass not finding its target.
โอเค
นิดเดียว
เขาบีบเลย
เดี๋ยวต้องเลี้ยงตัดตรงกลางบ้างแล้ว
Quality of pass needs to be a bit better.
ว่าเผลอๆชอบวิ่งออกเลย
โอเค
ล่างหน่อยนะ
Paul.
สวย
Carrick.
เอาเลย
โทษครับพี่
Goss.
สวย
สวย
Cross into the middle. Well, the clearance half-hearted.
สวยพี่
สวยครับ
ขอตูมเดียวเท่านั้นแหละ
And options in the centre.
ได้ปะ
ไม่ได้คืนมาเลยไม่ได้คืนมาเลย
Goss.
ข้างหลัง
สวยพี่
โอเค
เฮ้ย
เอา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
โจโจ
มันโล่งนะพักเล่นได้นะเมื่อกี้
ต้องเก่งมันต้องเก่ง
ใช่ใช่
เอ้ปกติมันจ่ายได้นะยังไงทำไมวันนี้มันเลยดีวะ
ดูตัวด้วยนะ
มัน stat แบ็คหรือเปล่า ปกติเราเล่นปีกนะ
โอเค
ดูเสาสอง
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรสตินะ
สวย
สวยครับ
Blackcats regaining possession.
สวยมากโอเค
โอ้โหยากไป มาครับมาครับ
Tang. What can they do from here?
สวยพี่
Good visualization and execution. Defending well.
สวย เฮ้ยไม่ออก
ช่วยกันก่อน
แกะมาแกะมา
โอเคโอเค ตำแหน่งเข้าตำแหน่ง
ได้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 
ดีดีดี
Carrick.
สวยอยู่พี่
Dangerous looking attack.
เฮ้ยหมอ
He made it look simple, really.
เขามาเป็นแผงนะ
ได้แล้ว
Nicely cut out.
สวยริมเส้นริมเส้น
เฮ้ยประตูแม่
ได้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 
กลาง
โอ้
พื้นที่มีนะแมนลองจี้มาก่อนก็ได้
แข่งอยู่
มันไปดูดอะไรผมจะให้พี่เทวา
เออ
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามานะ
ไอเดียดีแล้วเมื่อกี้แต่บอลมันไปตกตัวดูดก่อน
นั่นแหละค่อยไป
ลอง X แล้วไป X แล้วขยับเองขยับดูก็ได้ มันช่องมันจะเปิดเอง
ที่เข้าไปชิ่งวันทู
He's given us away.
โอเค
สวย
เขาก็ไม่พีผาเหมือนกันนะเขาขึ้นเฉพาะตัวลุก
Between these two teams, it's been a really tight and cagey affair.
เขาเอาชัวร์เหมือนกัน
You just hope it opens up a little and that one of these teams is willing to take a few risks.
That is how to apply the pressure.
ตัวใหญ่วิ่งเร็ว
To have lost the ball.
จับบอลจังหวะแรกไม่ดี
And that's an important intervention.
เจ็บเลย
โอเคสวยสวนได้สวนได้
แกะมาดีมาก
เขารอแล้ว
สวน
ไปซ้ายได้
พี่ไปเลยไปเลย
อุ้ยทำไมมันเปิด
ยากไป
โทษที่มันเปิด
โอเคไม่เป็นไร
สวยสวยพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลังวิ่งไป
สวย
โอเค
เมื่อกี้พี่เบรกมันก็เลยมันควรจะรับ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอตุ้มเดียว ขอตุ้มเดียว
ยิงไกลก็ได้นะ เพราะว่าเกมมันตึงอ่ะ
ใช่
ได้เฮ้ยได้
นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยดิ
บี้เข้ามาบี้เข้ามา
เพชรเลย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 เพชรดูตัวเพชรเลย
อ้าว
สวย
โอ้โหตัวใหญ่อากิ
This looks threatening.
สีหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
And
โอ้ยดีดีดีเอามาเอามา
ดีดีแล้วเลือกเสาสองถ้ายิงเสาแรกหายเลย
The keeper had it covered.
เขารอเราสวนแบบเนี้ยเราก็รอเขาสวนเขาเหมือนกัน
And back now with Lindegaard.
อุ้ย
โอ้ยโทษทีครับ
They have possession again.
ไปเลย
สวย มาตัวถึงตัวขึ้นไป
เดินพา
ทางเจ็บอยู่เลย
เดี๋ยวพักครึ่งตั้งสติกันนะ
ใช่
คือ
ข้างหลังผมไม่ดันนะพี่ผมขอซับเซนเตอร์ เพราะว่า
ตั้ง
เขาเร็ว
ตั้งสติ
เขารอสวนเลยอะตัวเขาปี๊ดทั้งนั้นเลย
ที่เดียวเขายิงได้เหมือนเราเล่นแต่ถ้าพลาด
ใช่ อยู่ที่ใครเล่น
ลงมาเชื่อมกันโอเค
ขอประคองเซนเตอร์หน่อย
Realizing that it might be opening up on the opposite flank.
อายุสวย
โอ้พี่บูม
ได้อยู่ได้อยู่พี่แกนะสวยสวยโอเค ถ้าเห็นว่างก็วางเลยก็ได้
ได้
ผมลองนะ
โอเคสวย
สวย
สวย
อ๋อหลุดแล้ว
พี่เทวาโอ๊ยตับ
สวยนี่แหละ
เล่นไปก่อนนะอัดกองหน้าเล่นไปก่อนนะครับจอยหลุด
ได้
คัมแบ็กดีกว่าพี่
ยิงเลยพี่
ยิง
ยิงเลย
นั่นแหละไปช่วยข้างหลัง
ได้ติดมุมเอาให้ได้ติด
ไม่ได้อะพี่
โอเคสวย
สวย เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
พี่มายังพี่ได้คืนตำแหน่ง
ใจเย็นเลย แข่งขันแล้ว
ใจเย็น
มันจะมาแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคโอเคโอเค
มันวิ่งโถมมาเลยว่ะ
เออเลย
4 ตัว 5 ตัวเลยโอเค
ไม่ใช่แล้ว
ยัดเอาเตะมุมไปก็ได้พี่เมื่อกี้ ดึงมาเดี๋ยวมันโดนสวนแล้วเดี๋ยว งานใหญ่
โอเคโอเค
ไม่เชียร์แล้ว
ออก
It's gone out of play. Goal kick coming
ดีอยู่ดี
กูลังเริ่มเหงื่อแตก
ผมลงมาเชื่อมอยู่นะ
โอเค
สวย
Using space.
พาไปกินน้ำอ่ะ
พี่คิวไหนวะ
พี่เที่ยวพาไปเที่ยว
อยู่น้ำอยู่น้
ตัวหลอก
Paul. Carrick.
Well, as you can see, the
PS4 นี่มันไม่ work เลย
ไม่ต้องเดี๋ยว
Made that decision from up here on the gantry.
DS4 ไม่ work พี่ DS4 ไม่ work เลย ผมลบทิ้งเลย
ใช่ผมก็ไม่ใช้พี่ ผม ใช้แล้วผมหน่วงเฮ้ไปเลย
เองก็ได้วะ
To win the ball.
อะไรอะไรเป็นตัวหลอกอยู่
พี่ต้องออกไปซื้อ Xbox แล้ว
มันเกิดจากอะไรพี่แล้วมันจะหายปะ
แต่ผมใช้ Play 5ผมก็ไม่ได้ใช้ DS4 เหมือนผมความรู้สึกเหมือนมันหน่วง แต่ไม่รู้ ความรู้สึกเหมือนกันหรอก อีฟเข้าอีฟเข้าพี่ลองให้
สวยครับ
มาใช่พี่
เออน่าจะมาละ
โอเค
มาละ
พี่
โอเค
เราไม่ต้องไปบีบเขาเยอะก็ได้เราคุมโซนเนาะ
เฮ้ยพี่สองสองชิบหายแล้ว
โอเคสวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Fizzles out thanks to that piece of defending.
จ่ายเร็วหน่อย
เขาเพชรนะเขาเพชรนะ
โอเคดีแมนฉีกรับปีกหน่อย
มา
โอเค
สวยครับมีบูมสวย
โอ้แกะมาดิ
โอ้โหโดนกระแทกว่ะ
เฮ้ยสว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 ย
สวยไป
โฮก่อนโฮก่อนเติมไม่ทัน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
สวย
โอ้สวยเลย
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
No real pressure.
ซ้อนนี่เลย
ดีครับ
ซ้อนให้
กลับตำแหน่ง
กลับไม่ได้เหรอพี่
โอเคโอเค
ให้ถูกแล้วถูกแล้วดีแล้วไปงั้นต้องต่อต้องต่อ
ใช่ใช่
ไม่ถึงเลย
โอเคสวย
สวย
ตัดนี้แหละ
แมนไปเลยผมสอนนะ
สวย
สวยพี่
เอาเลย
เอาว่ะได้แล้ว
จะ
โอเคโคตรเร็วเลย
ได้แล้ว
สวยสวยสวย
สวยสวย
อะไรนะ
ให้พี่เทวาไปเลย
วิ่งแล้ว
เฮ้ย
โอ้เบาไปหน่อยดีดีดี
เบาไปดีแล้วดีแล้ว
Can they trouble the opposition this time?
โอเคสวย
สวย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไล่ก่อน
Was in the right place
Okay.
ได้อยู่
intercept.
โอ้เช้าว่ะ
ได้อยู่เนี่ย
เอาสองเลยโอ้โหโดนเข้าพอดีไม่เป็นไรดีดี
ได้แต่มุม
เกมไง
โอเค
Touch. The referee says corner.
เอาเปิดเลยจิ๊บโอ้ย
นี่ไง
ดูตัวดูตัว
ดูตัวปล่อยตัวนั้นล้ำไปเลย
เข้าคนโอเคขับตำแหน่งกับตำแหน่งสวย
โอเค
ไปกลางก่อน
สวย
เอาเลย
ลงเลย
Oh, lovely bit of skill.
สอนพอดี
เออไม่เข้าซ้อมดิเดี๋ยวได้สวยสวยได้ไหม
โอ้โหปวด
โอ้โห
แค่
สวย
สวย
ตกใจหมด
เดิน
จะหายใจความ
Really showing off his wide range of passing skills.
ข้างหลังเลย
โอ้โห
โอ้โห
แม่งมันกิ้งเลยว่ะ
ทายรักทาย
คนคุ้นเคยเถอะ
ตั้งวิ่ง
โทษโทษโทษ
สวย
เมื่อกี้ช่อง
เดียว
หลุดเลย
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยช่วยโอกาสช่วยโอกาส
โอ้ไม่ถึง
มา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 
นาทีบาปเหมือนเดิมนะ ท้ายแล้ว
ยับเลยยับเลย
เอาชัวร์เราขาดยิงไกลอ่ะมีโอกาสยิงได้เลย
คิดว่าได้เตะมุม
มีโอกาสยิงไกลได้นะ
เดี๋ยวไป
ผลดีสิวะ
สวย
เอาสวย
โอ้ยมันเบาไปอะ
อะไร
ตัดมา
ที่บาปที่บาป
สวยที่บาป
โอ้โห
ได้อยู่
มา
สวย
ดีดีดี
ดีครับดีครับดีแล้วครับ